สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูว่า หน้าแล้งของผมนะฮะ ไม่เคยแล้งอีกเลยนะครับ ในสวนเกิดจากอะไร นี่คือสิ่งที่ บ่งบอกนะครับว่า ต่อให้เป็นหน้าแล้งนะครับ สวนผมก็ไม่มีทางแล้งนะครับ นั่นคือบ่อน้ำนะครับ ที่เราขุดไว้ เราขุดสระเก็บน้ำไว้ ขุดบ่อเก็บไว้ แล้วก็มีคลองครับ นี่คือคลอง น้ำจะแห้งลงไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราก็จะมีน้ำเติมอยู่เรื่อยๆเห็นไหมฮะ น้ำก็จากบ่อใหญ่ ก็จะไหล มาเติมบ่อเล็กเรานะครับ คลองเล็กๆของเรา ตรงนี้ นี่คือบรรยากาศยามเช้าช่วงหน้าแล้งนะครับ เข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัวแล้วนะครับ แต่สวนเราไม่แล้งนะครับ กลางคืนสวนเรา ก็ยัง มีน้ำค้างนะครับ ก็ ผมมาปลูกกล้วยเพิ่มไว้นะฮะ โอ้หน้าแล้งเลยนะครับ ก็เอาไว้ลุ้นว่า พอถึงช่วงหน้าฝนเขาจะเติบโต แล้วมีผลผลิตให้เรากินไหม อันนี้คือกล้วยที่ผมปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้นปีที่แล้วตอนปีใหม่นะฮะนี่ได้กินแล้วนะครับ พามาเดินชมพื้นที่รอบๆนะครับว่า นี่นะครับว่าผมวางแผนไว้ ให้สวนของผมนะฮะ มีพื้นที่ใช้น้ำ กักเก็บน้ำได้เยอะขนาดไหนนะฮะนี่ก็ท่านบรูข้างๆเห็นไหมฮะ ตรงนี้ น้ำน้อยลงนะครับเพราะว่า เราสูบ เข้าไปใช้ทำนานะฮะ แต่ก็จะไม่สูบหมดนะครับอย่างที่เห็น คือจะสูบแค่ระดับหนึ่งเพื่อให้ เอาน้ำไปใช้ได้ คลองตรงนี้เรา ไม่ได้ทำคันกั้นนะครับเราปล่อยยาว แต่ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ เราจะทำคันคลอง กั้นไว้นะครับนี่นะฮะ อันนี้คือคันคลองที่ กั้นไว้นะครับ ส่วน ตรงนู้นที่เห็นนะฮะ นั่นก็คือคลองเล็กๆของเรา สำหรับเอาไว้ ให้น้ำมาเติมในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ของเรา ถ้าน้ำหมดนะครับเราก็จะรอ น้ำจากข้างนอกนะครับน้ำจากชลประทานที่เขาปล่อยมานะฮะ นี่ครับเราทำไว้ ตอนนี้น้ำน่าจะพอดีกับท่อ ก็เลยหยุดการ เติมไว้ถ้าล้นมามันก็สามารถเติมเข้ามาในนี้ได้อีกนะครับน้ำเราก็ไม่หมด แต่ถึงไม่มีน้ำเติมปัจจุบัน น้ำก็เพียงพอต่อการทำนานะครับ ในช่วงหน้าแล้ง เพราะว่า พื้นที่ของเรา เกือบ30 ไร่ตรงนี้นะฮะ ผมขุด เป็นคลอง ไว้รอบเลยนะฮะ มีทั้งด้านในที่เป็นคลองของเราเองด้านนอกที่เราทำไว้สำหรับ รับน้ำจากภายนอกนะครับเป็นทางระบายน้ำในช่วงหน้าฝน ก็ มีนะครับนี่นะฮะนี่ก็จะเป็น คลองอีกช่วงหนึ่ง สังเกตว่าฝั่งนี้กับฝั่งนู้นจะไม่เท่ากันนะฮะ เพราะว่า เราแบ่งคันไว้นะฮะเพื่อ ประโยชน์ในการใช้น้ำนะครับอย่างนี้นะครับสมมุติถ้าเราสูบสระเหมือนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็ฝั่งนี้น้ำก็จะไม่ยุบนะครับน้ำฝั่งนี้ก็ยังมีอยู่ เราก็จะไม่เสียน้ำมัน ในการสูบเยอะนะฮะ ก็ รอบๆนี้เราก็เพิ่งลอก คลองลอกเหมืองเสียน้ำของเราไปนะฮะเพื่อ รับหน้าฝนในปีนี้นะครับ พอมีคลองแล้ว ถัดมาเราก็จะมีบ่อเก็บน้ำไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบ่อตรงนี้ ก็นี่ขนาดหน้าแล้งนะครับหญ้าเริ่มแห้งแต่ ก็ยังรกอยู่นะครับนี่นะครับตรงนี้ก็จะมีบ่อ อันนี้ไม่ได้ลึกมากนะครับบ่อนี้อยู่ที่ประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับก็คือ ไม่ได้ทำลึก ก็จะมีน้ำใช้ ก็นี่เป็นช่วง ปั่นนานะครับ ก็เอาน้ำเข้านาไว้ เดี๋ยวนาก็จะมาปั่นละ ในพื้นที่ของเราหน้าแล้ง แต่น้ำเต็มนานะครับ ตรง ถัดจากคลองตรงนี้มานะครับ ที่ถัดมีตรงนี้เป็นบ่อแล้วก็จะมีคลองตรงนี้ต่อนะฮะ นี่ก็จะเป็นคลองอีกจุดหนึ่ง ที่เราขุดไว้ เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้หญ้าค่อนข้างรกก็ตามสภาพนะครับ อันนี้นาข้างๆก็ ทำไปแล้ว นี่นะครับ เริ่มทำแล้ว ไม้ป่าที่เราขอมาปลูกนะครับ ก็ อย่างที่เห็นแล้วนะครับ อยู่ริมๆก็จะมี โตบ้างตายบ้างเราก็ปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูแลกัน ยังไงก็ ต้องทำไปยาวๆอยู่แล้วนะครับ ระยะยาว ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะพามาชมว่านี่แหละครับว่า ผมวางแผนไว้ พื้นที่ของผม จะไม่แล้งอีกต่อไป เผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครหลายๆคนนะฮะที่ว่า อยากจะวางแผนการทำพื้นที่นะฮะ พื้นที่เล็กๆก็ทำได้นะครับ แค่ วางแผนให้ดีนิดนึงนะครับ ก็คลองแต่ละช่วงผมก็จะทำเป็นคันกั้นไว้นะครับ ระดับหนึ่งพอถึงน้ำล้นช่วงคันตรงนั้น เขาก็จะเชื่อมถึงกัน ก็ ในคลองพวกนี้ก็จะมีปลานะครับ ให้เราได้กินได้หา มีกุ้งนะครับ ก็ได้ผลพลอยได้อีกนะครับ กุ้งปลาผมก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ตรงจุดพวกนี้ก็คือปลาธรรมชาตินะครับ จากคลิปก่อนๆ ก็จะเห็นตอนที่เรา สูบสระจับปลากันนะครับ นั่นก็เป็นปลาธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ ได้มาจาก ข้างนอกนะครับ ก็ มีปลาให้กินอยู่ในสวนก็ มีของกินอยู่เรื่อยนะครับ ผักเราก็ปลูกไว้นะครับ อย่างอันนี้ เราไม่ได้ปลูกก็ เขาก็ขึ้นเองนะครับ เป็นก้านจองนะครับ เราก็ยังได้กินนะครับ นี่นะฮะ ต้นสวยๆเลยนะครับ ตรงโซนนี้ก็ อย่างที่เห็นเลยครับ ก็ น้ำมีตลอดฝั่งนี้ ผมปิดไว้นะครับ เพื่อ ไม่ให้น้ำนอกเข้านะครับ ก็เราจะไปให้เข้าคลองฝั่งนู้นแทนนะครับ แต่ว่าจากที่เห็นระดับ น้ำลดลงไปเยอะนะครับ ดูจากท่อนะครับ ช่วงหน้าฝนก็ จะประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ล้นคันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนรถวิ่งได้นะครับ ฝั่งด้านนู้น ก็เป็นถนนรถวิ่งได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสักนิดนึง ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของเรา อีกฝั่งหนึ่ง เราก็มีนา เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นคลองใหญ่ของเรานะครับเลข8ตรงนี้ก็เราขุดไว้ ลึกประมาณ4เมตรนะครับ 4-5 เมตรรวม พื้นด้านบนนะครับ มีตะพัก ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำ slope เอียงลงไปนะครับเป็นลึก4เมตรโดยประมาณ ก็กว้าง10เมตรลึก4เมตร ลองคิดดูนะครับคำนวณดูว่า จะมีน้ำไปใช้เยอะขนาดไหนนะฮะ ก็ พื้นที่รอบๆของผมก็ รถวิ่งได้หมดนะครับเราสามารถเอารถวิ่ง เข้ามาได้หมดเลย เพื่อความสะดวกนะครับถ้าเรา ปลูกอะไรแล้วมันก็จะ เก็บง่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็น silver oak ที่เราปลูกไว้ บางต้นก็งามบางต้นก็ไม่งามนะครับก็ตามสภาพนะครับ อันนี้ก็ silver oak เหมือนกัน อันนี้เหมือนจะเป็น ชัยพฤกษ์นะครับดอกชมพู ชมพูแสดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ นี่ก็เป็นขนุน ก็ หน้าแล้งก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ก็ ยังไม่ตายเหมือนจะมีแตกยอดมาแล้วด้วยนะฮะ ใบเริ่มจะเหลืองๆนิดๆวัชพืชก็กวนเขาตลอดเวลา ถือว่า ได้ลุ้นนะครับ อาจจะได้ผลผลิตเร็วๆนี้ก็ นี่นะครับข้างนอกก็จะเป็น นี่คือเหมืองเสียน้ำนะครับแต่ก็เป็นคลองเล็กๆนะครับ ไว้สำหรับระบายน้ำจากนาด้านบนนะครับนาฝั่งนี้ ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ เวลาช่วงหน้าฝนเขาก็จะ ทิ้งน้ำลงมานะครับในที่เรา ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับน้ำแล้วก็ระบายออกให้เรานะฮะ จะไม่เข้ามาในสวนเรา ส่วนสวนเราก็จะมี ท่อเป็นช่วงๆอย่างที่เห็นนะครับ เพื่อรับน้ำจากข้างนอกเข้ามานะครับ บางครั้งถ้าเป็นช่วงทำนาอย่างนี้เราก็จะปิดไว้ ช่วงที่ข้าวเริ่มโตเราจะปิดนะครับเพราะว่า สารเคมีบางอย่างก็จะมีบ้างนะครับรอบๆข้างในของเราเราพยายามจะไม่ให้ใช้สารเคมีเลยนะครับ นี่ก็เป็น silver oak ที่ต้นใหญ่ สวยงามมากนะครับ อากาศยามเช้า อันนี้เป็นลิ้นฟ้านะครับ ก็พวกนี้เราขอมาฟรีหมดนะครับ ต้นไม้ป่า อันนี้ น่าจะเป็นตะแบกนะครับ ก็บางต้น ก็โตประมาณนี้เลยนะครับโอ้อันนี้สวยมากมากนะครับอันนี้น่าจะเป็นอินทนิน ก็ เขาก็อยู่ได้นะครับ ตามสภาพกันไป ปัญหาในสวนของเราอย่างหนึ่งก็คือ การดูแลวัชพืชนี่แหละครับ ที่สวนปัญหาของผม มี สิ่งนี้เป็นสิ่งใหญ่มากนะครับการดูแล วัชพืช พอหญ้ามันรกมากก็นี่แหละครับ นี่คือร่องรอยของ คนที่อยู่ในนี้แล้วมาหาปลานะครับ ตรงบ่อนี้เรามีการปล่อยปลาไปแล้วนะฮะ มีปล่อยปลาบึกไปบ้างนะครับประมาณ20ตัว ปล่อยปลาใน ปลาทับทิม ปลาเพี้ยนะครับ แล้วก็ ปลากระโห้นะครับ อันนี้คือลองปล่อยไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับลองปล่อยไว้นิดนึง ก็ มารอลุ้นกันนะครับว่ามันจะพอมีปลาไหมแต่ก็ อย่างที่เห็นก็นี่คือร่องรอยของคน มาหาปลานะครับ เรา ก็ปล่อยเขาตามสภาพนะครับเราทำอะไรไม่ได้นะฮะตรงนี้ลงไปก็จะมีตะพักลงไปข้างล่าง แล้วก็ ขุดลึกลงไปนะครับ ตรงจุดนี้ก็ มีนาหนึ่งที่นะครับ ถ้าจะเห็นก็ ตรงนี้เป็นนานะครับเดี๋ยว เดินวนรอบนอกดีกว่านะครับจะพาไปดูว่าที่สวนผมไม่แล้ง เพราะว่าผมจัดการพื้นที่แบบนี้นะฮะ ตั้งแต่มาเปลี่ยนพื้นที่เป็นแบบนี้สวนผมไม่แล้งอีกเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ พื้นที่ตรงไหนว่างๆผมก็จะพยายามปลูกไม้ป่าไว้นะครับเขาก็จะมีรอดอย่างที่เห็น นะช่วงนี้นี่นะครับ นี่ฮะ นี่เราก็จะมีคลองที่ชาวบ้านเรียกว่าเหมืองเสียน้ำนะครับ ตรงนี้ก็น้ำค่อนข้างใสนะครับ ตรงนี้พอหมดช่วงทำนาผ่านไปสัก3 เดือน 4 เดือน ก็ ปลาจะเยอะเลยนะครับปลาธรรมชาติก็เข้ามานะฮะ นี่ก็เป็นคลองเล็กๆที่ เราตั้งใจขุดเพื่อระบายน้ำนะครับ ความตั้งใจอีกอย่างก็ คันนาตรงนี้อยากจะปลูก ต้นไม้เพิ่มนะครับแต่ปัญหาคือช่วงหน้าฝนตรงนี้ก็ น้ำค่อนข้างสูงนะครับคันนาอันนี้อาจจะโดนท่วมบ้าง เดี๋ยวจะลองหา พันไม้ มาปลูกนะครับไกลๆก็จะเห็นนี่มีปลานะครับนี่ปลาธรรมชาติหมดเลยนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วก็หาปลาตรงนี้ได้อีกเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็น ถนนอีกเส้นหนึ่ง วิ่งรอบสวนของเรา ก็ ซ้ายขวาเป็นน้ำหมดนะครับ มันก็ทำให้เรา มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ มีทั้งปลากิน กุ้งนะครับ หอยปูเยอะแยะหมดนะครับนี่ก็ ไม้ป่าที่เราปลูกไว้ก็โตขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ก็ประมาณปีหนึ่ง ปลูกไว้ปลูกแบบทิ้งขว้างเลยนะครับไม่ได้ดูแลเลย คือปล่อยเขาโตเองเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่จะโตก็จะเป็นยางนานะครับที่ค่อนข้างโต นี่นะครับสวยๆเลย ก็นี่ส่วนคันนาฝั่งนี้ เราปลูกมะม่วงไว้นะครับ ไม่ได้เดินเข้าดูเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างรกนะครับแล้วก็ ถ้าเดินช่วง เช้าๆแบบนี้ ตัวเปียกหมดนะครับ ไม่ว่าช่วงหน้าแล้งหรือหน้าฝนนะครับหน้าหนาวทุกหน้าเลยนะครับ ทุกฤดู ตัวเปียกหมดนะครับที่นี่น้ำค้างเยอะมากนะครับ เวลามากางเต็นท์นอนทีก็ ต้องหาผ้ามาคลุมมาอะไรดีๆนะครับ อยู่ใต้ร่มไม้หรือตอนนี้มีศาลาแล้วก็ กางเต็นท์บนศาลาแต่ก็ต้องหาอะไรมากันด้านข้างบ้างนะครับเพราะว่า น้ำค้างเยอะจริงๆความชุ่มชื้นค่อนข้างเยอะ นี่นะครับ นี่ขนาดหน้าแล้งนะครับน้ำถึงจะน้อยแต่ก็ เยอะนะครับ นี่คือหน้าแล้งแต่หญ้ายังสูงขนาดนี้นะครับ ก็ ความอุดมสมบูรณ์ของสวนผม ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับก็ นี่นะครับ ในคลองนี้เราก็เคยหาปลานะครับ ส่วนใหญ่ตรงฝั่งนี้ ก็จะไม่ค่อยได้สูบน้ำมาใช้อะไรนะฮะเพราะว่า น้ำจากคลองฝั่ง ด้านนอกเราค่อนข้างเยอะ ก็เลย จะใช้ แค่ด้านโน้นด้านเดียวนะครับที่น้ำ จากคลองด้านนอกไม่เพียงพอ ก็จะใช้น้ำด้านในของเราบ้าง นี่นะครับก็น้ำยังเยอะอยู่นะครับถึงจะลดไปบ้างแต่ก็เยอะนะครับ ปีหนึ่งก็ น้ำไม่แห้งแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ สมัยก่อนก็ เวลาช่วงหน้าแล้งทีก็ต้องคอยชลประทานนะครับ ให้เขาปล่อยน้ำมา เพื่อรอทำนา นี่นะครับ ก็ คลองผมก็ด้านนอกที่ไว้สำหรับรับน้ำ ที่ลงมาจากข้างบนนี่ ก็จะมีอยู่แค่ตรงนี้นะครับสุดแค่ตรงนี้ บรรยากาศนี่นะครับช่วงหน้าแล้ง ยามเช้าๆนะครับที่ยังมีหมอกอยู่ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับอากาศกำลังดี นี่ก็คือด้านใน อย่างที่เห็นนะครับนี่ตรงนี้ เป็นช่วง ตะพักนะครับเป็นขั้นไว้ เพื่อ แบ่ง ขั้นระดับน้ำนะครับอย่างที่บอกถ้าฝั่งไหนยุบ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังพอเหลือน้ำอยู่มันจะไม่ ยุบ ไปรวมอยู่จุดเดียวด้วยนะครับสำคัญคือที่เราขุด แล้วทำเป็นคันๆกั้นไว้อย่างนี้ ก็เพื่อว่าพื้นที่ตรงไหนต่ำ น้ำก็จะไม่ไหลรวมไปจุดเดียวนะครับ ผม ลองศึกษามาหลายๆพื้นที่นะครับถ้าเราขุดคลองโดยที่ ไม่มีคัน กั้นน้ำเลย น้ำจะไหลรวมไปอยู่ที่ต่ำทั้งหมดนะครับ แล้วสุดท้ายคลองก็จะแห้งเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ ผมลองดูมาแล้วแล้วทดลองแล้ว อย่างที่เห็นก็ทุกวันนี้ ไม่ว่าตรงไหนนะครับ ต่อให้เขา แล้งขนาดไหนพื้นที่ผมก็ยัง มีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ พระอาทิตย์ยามเช้า จริงๆก็ไม่เช้ามากนะครับอย่างที่เห็นดูพระอาทิตย์นะครับ ขึ้นไปขนาดนี้แต่ยังมีหมอกอยู่ นี่แหละครับความชื้นกับความร้อน มาเจอกันนะครับมันก็จะคอยมีหมอกอยู่ พื้นที่ของผม ผ่านมา3 ปีเต็มๆนะครับ ก็ยังได้ประมาณนี้ ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับแต่ก็ ให้อะไรกับผมหลายๆอย่างนะครับให้ของกินให้ความร่มรื่นให้ประโยชน์ นะครับ ก็ นี่คือสิ่งที่ผมได้ลองทำแล้วนะมาแชร์ประสบการณ์ ให้ ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ต้นไม้หลายๆต้นนี่นะครับ อย่างที่เห็น มะพร้าวนี่ก็ปลูกไว้ช่วง ผ่านไปปี2ปีแรกนะครับ ก็โตแค่นี้นะครับ อันนี้คือปล่อยธรรมชาตินะครับ ยางนานี่ก็ ไม่ได้ดูแลนะครับ เขาก็โตของเขาเองตามธรรมชาตินะครับ ก็ทุกอย่างทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เรา ดูแลไหวแค่ไหนก็ทำแค่ตรงนั้นนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากแต่ เราก็ต้องทำไว้นะครับ ไม่พื้นที่เขาว่างเปล่า ก็ตรง ข้างๆก็เนี่ยนะครับ มาไถ มายกดินไว้บ้าง แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ นี่คือหน้าแล้ง ถ้าตรงจุดไหนไม่มีน้ำก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่คือหน้าแล้ง การที่ทำนาช่วงหน้าแล้งแล้วไม่มีบ่อไม่มีคลองเก็บน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลย พื้นที่สองฝั่งอย่างที่เห็นครับ ฝั่งหนึ่งมีน้ำฝั่งหนึ่งแห้งแล้ง มันก็ ลำบากในการที่เราจะทำ การเกษตรนะครับ ผมถึงได้วางแผนไว้ว่า พื้นที่รอบๆของเราเราต้อง สามารถ นำน้ำมาใช้ในการเกษตรได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้พื้นที่ ของเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ อย่างฝั่ง ทางนี้เราปลูกยางนา แต่ข้างในเรามี มะม่วงนะครับ คันนาข้างในเรามีมะม่วงนะครับ จริงๆ ถ้าจะมองดีๆเนี่ย ต้นหญ้าเขาคุมอยู่ก็จริงนะครับ แต่เขาก็ยังโตอยู่นะครับ มะม่วงที่ผมเพาะเองปลูกเองนะครับ ก็ปลูกทิ้งไว้ แล้วก็มารอลุ้นว่าจะกิน ลูกเขาได้เมื่อไหร่นะครับ ฝั่งนี้ ผมก็ยังปลูก หมากไว้นะฮะ ไว้ใช้ประโยชน์ เราก็เอาหมากมาเพาะเอง ก็ พื้นที่ ของเราให้ชมกันก็ประมาณนี้ อันนี้ด้านในที่เป็นพื้นที่นานะครับ จริงๆก็เพิ่งแห้งนะครับ ก็เดี๋ยวก็ตามน้ำจากตรงนี้แหละครับ ไปใช้ ก็ ไม่ต้องกลัวแล้งอีกต่อไปนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ ผมก็ทำมาแล้วเลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เห็นกันให้ดูกันนะฮะ นี่ครับ ฝั่งโน้นมีต้นมะม่วงอยู่2ต้นนะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ ส่วนยูคานี่เขาขึ้นเองหมดนะครับ ผมก็ ปล่อยเขาไว้ก่อนนะครับ ถึงเวลาเราก็จะตัดเขามาใช้ นี่ก็จะเป็นคลองที่ อีกจุดหนึ่งที่ผมไว้หาปลากินบ่อยๆนะครับ เพราะว่าปลาฝั่งนี้ก็อย่างที่บอกเลยเราไม่ได้สูบ เขาเลย เราปล่อยเขาธรรมชาติปลาก็เยอะนะครับ ตรงโซน พื้นที่ตรงนี้ก็พาเดินเกือบรอบสวนแล้วนะครับ ให้ดูกันว่า รอบๆคันรอบๆเป็นยังไง จริงๆ ตรงฝั่งนี้ก็จะเป็น คลองสาธารณะ ชาวบ้านเรียกว่าเหมืองเสียน้ำอย่างที่บอก นี่นะครับเขาก็จะมีน้ำมาอย่างนี้นะครับ ถึงจะไม่ได้ ยังไม่เยอะนะครับ ก็ จะเป็นช่วงเวลานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาเติม มีน้ำไหลมาเติม แล้วตรงจุดไกลๆเราก็จะมี ท่อ นี่นะครับ อย่างที่เห็น ไว้สำหรับ รอน้ำเข้ามาเติมในสวนเรานะฮะ ถ้าเกิด น้ำเราลดระดับถึง จุดจุดหนึ่งเราก็จะเอาน้ำนอกเติมเข้ามานะครับ ก็มาอัปเดตสวนของเราให้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ว่า นี่นะครับสวนหน้าแล้งของผมที่ จะไม่แล้งอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ